ก็
ยอด
ให้ระวัง
อืม
ในคำเว้าเจ้าของ
เออ
ก็
ยอด
ให้ระวัง
อืม
ในคำเว้าเจ้าของ
เอออืม
ต้องคิดให้มันหลายๆกว่านี้
อืม น้องเขาไม่มีอะไรหรอก
บ่มีหยัง ข้อยก็บ่มีหยัง ขอโทษกันก็โอเค
เออ
แต่ก็สิบอกจั่งซี้ล่ะ บอกสอน
ก็รักเหมือนเดิม รักกันเหมือนเดิม ปันปันรักนะ รักกันเหมือนเดิม เออ นั่นแหละ คือบางครั้ง
สิเฮ็ดอิหยังก็คิดให้มันคักๆ
เนี่ย ดีใจมาก เป็นภาพที่น่ารักมากเลยเจ้านาย
แม่นบ่ซ้อ คิดคักๆ บ่ว่าจะเป็นคำเว้าเฮา มันสิย้อนมาใส่เฮาบ่ มันสิเป็นผลดีต่อเฮาบ่
เออ
ให้คิด
เออ นะ
สำหรับตัวเจ้าของ คำเว้าเจ้าของ และต่อองค์กร เฮาต้องคิด
เออ
มันสิบ่ได้ผิดพลาดในชีวิต
ค่ะ หนูก็อยากขอโทษพี่สุค่ะ เพราะว่า
ก็ได้มีการเคลียร์ใจกันแล้วค่ะทุกคนค่ะ สำหรับน้องปันปันกับพี่สุสายใย ซึ่งก่อนหน้านี้น้องปันปันได้มีการไลฟ์สดและพูดพาดพิงถึงพี่สุสายใย พร้อมกับมีการแฉในเรื่องของมีคนจ้างออกจากวงนะคะ มูลค่า 100,000 บาท และทำให้เกิดประเด็นดราม่าใหญ่โตเลยทีเดียว ทัวร์เนี่ยไปลงน้องปันปันอย่างหนักเลยค่ะ ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะ น้องปันปันเองก็ได้ออกมากราบขอโทษขอโพยเนาะ พี่สุสายใยที่ได้มีการก้าวล่วงหรือว่าพูดพาดพิงถึงพี่สุสายใย และครั้งนี้ค่ะทุกคนค่ะ คนที่เชื่อมใจสองคนระหว่างพี่สุสายใยกับน้องปันปัน นั่นก็คือผู้บริหารอย่างบอสโจ โยมนินทร์ ก็อย่างที่ว่าค่ะ ลูกๆในวงทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากัน คนที่เจ็บที่สุดนั่นก็คือผู้บริหาร และครั้งนี้ทางด้านผู้บริหารเองก็ออกมาเคลียร์ใจให้กับทั้งคู่แล้ว และก็ได้เผยนะคะว่า เดี๋ยวเรามาชมคลิปความรู้สึกของน้องปันปันกันค่ะ
ขอโทษ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง อย่าให้อภัย บ่เป็นหยัง บ่ติดใจหยัง เคลียร์กันแล้วเรียบร้อย ตามนั้น
รักกันเหมือนเดิม พี่รักทั้งสองคนเลย
ขอโทษ FC พี่สุนำนะคะ ที่ได้แบบว่าผิดหวังค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
แล้วก็ขอโทษไปทาง FC บ้านฮักปันปัน แล้วก็ FC สาวน้อยทุกคนด้วยที่หนูเว้าบ่คิดจังซี้ค่ะ เว้าออกมาโลด มันผ่านมาแล้วก็หนูก็ไปเอามาเว้า คือด้วยความหนูแบบระงับอารมณ์เจ้าของบ่ได้ ต่อจากนี้หนูก็สิเฮ็ดอิหยังหนูก็จะคิดให้หลายขึ้น แล้วก็ขอโทษอีกครั้งที่ทำให้พี่มดกับพี่สุเสียใจ
โอ้ ไม่เป็นไร รักเหมือนเดิม
ขอโทษที่ทำให้บอสกับซ้อหนักใจด้วยนะคะ
บอสซ้อก็รักเหมือนเดิม
สวัสดีครับแฟนๆครับ หลังจากที่คลิปที่พี่น้องเบิ่งไปเมื่อกี้แหละครับ นั่นคือการขอโทษ ขอโพย ขออภัย จากน้องนะครับ ขออภัยพี่ มื้อนี้ถือว่าก็เอิ้นมาคุยกันแหละครับ เรียกมาคุย มาเคลียร์ใจกันนะครับ เปิดหัวใจคุยกัน ถือว่าเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับ เป็นเรื่องครอบครัว หลังจากเคลียร์ใจพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าจบลงการเจรจา จบลงในการพูดคุยเคลียร์ใจ ปกติแล้วนะครับ ถ้าบ่แม่นเรื่องใหญ่ ผมก็คิดว่าบ่ได้มาอัดคลิปนี้หรอกครับ แต่ว่าก็คิดว่าภาพที่ออกและที่ผ่านมา ยูทูบเบอร์หลายๆ ช่องเพิ่นได้ไปตีข่าวนำเสนอข่าวเฮ็ดข่าวต่างๆ นะครับ พี่น้องหลายๆ คนอาจสิเห็นความเคลื่อนไหวต่างๆ ในการบ่เข้าใจกัน ในการที่น้องปันปันที่ไปพูดก่อนกับเรื่องที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าในตอนนี้คือน้องทั้งสองได้เคลียร์กันแล้วนะครับ ได้จบแล้ว ปันปันก็ได้ขอโทษพี่สุสายใยแล้วนะครับ นี่แหละครับ การอยู่คนส่วนหลายนะครับ ลูกร้อยพ่อพันแม่ ลูกเต้าทะเลาะกัน พ่อกับแม่ก็บ่สำบายใจเด้เนาะ เอิ้นมาเคลียร์นั่งนำกันนี่นะครับ ทั้งซอนุช ทั้งป๋ามดก็มานั่งเคลียร์ เพิ่นก็ไห้ใส่กัน บางครั้งคนเรามันมีโอกาสผิดพลาดได้ คนเรามีโอกาสผิดพลาดได้ก็ขอโทษขออภัยกัน เริ่มต้นใหม่ นึกถึงวันดีๆ นึกถึงสิ่งที่ดีๆ ที่มีร่วมกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ติดค้าง ไม่ได้ติดค้างคาใจกับเรื่องที่ผ่านมา เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ถ้าเฮายังยึดติด เฮายังมีอคติ เฮายังมีอีโก้อยู่ในใจกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ เฮาก็สิบ่เดินข้างหน้าไปบ่ได้ครับ เราก็จะเดินข้างหน้า เราก็จะเดินหน้าไปไม่ได้ เดินหน้ายากนะครับ ก็เว้าถึงน้องๆ นั่นแหละ และต่อไปนี้เนี่ย ก่อนจะพูดอะไรให้คิดลึกๆ ก่อนที่จะนำเสนอเรื่องราวอะไรต่างๆ ผ่านสื่อโซเชียลเนี่ย บ่ว่าสิโพสต์ทั้งเฟซบุ๊ก แล้วก็ทางด้านยูทูบต่างๆ นะครับ ขณะที่ไลฟ์สดบางครั้งบางคนนี่ควบคุมอารมณ์บ่อยู่นี่ เจอคอมเมนต์ต่างๆ มานี่ ควบคุมอารมณ์บ่ได้นี่ ว้าย ปี๊ดแตกไปแล้ว สติแตกไปแล้ว ต้องคิดลึกๆ ก่อนที่จะพูดอะไรมาแต่ละครั้งแต่ละคราแต่ละคำเนี่ย คือมันพูดออกมาแล้วมันเอาคืนไม่ได้ไหม เว้ามาแล้วมันเอาคืนบ่ได้ ผิดพลาดมามันเอาคืนไม่ได้ เพราะนี่คือมันไลฟ์สด ไลฟ์สดสู่สาธารณชน คนเห็นหลายๆ คนฟังหลายๆ คนเบิ่งหลายๆ หรือขณะที่ไลฟ์สดคนดูไม่กี่สิบคน คนดูไม่กี่ร้อยคน คนดูไม่กี่พันคน แต่ว่าบัดนี้ยูทูบเบอร์ข้างนอก หรือสื่อมวลชนเนี่ย ที่รอติดตามความเคลื่อนไหวของศิลปินสาวน้อยเพชรแพงครับ บ่แม่นธรรมดาครับ ยูทูบเบอร์ ช่องข่าวทีวีต่างๆ เพิ่นติดตาม แล้วเพิ่นไปทำข่าวครับ ไม่งั้นจะบอกว่าคิดดีทำดีสิ่งที่ดีๆ ตามมาแน่นอน พยายามเนี่ย ทุกคนเป็นพลังบวกมากกว่า ดีกว่าสิเป็นพลังลบใส่กัน เห็นไหมล่ะ พอมันพลาดมาแล้วมันเอาคืนยากที่ต้องมาขอโทษกันทีหลัง แต่ความรู้สึกที่มันได้หายไป ความรู้สึกที่ดีๆ มันมีให้กันบางครั้งคือมัน นี่แหละครับ หรือมันเอาคืนบ่ได้ไหม ก่อนที่ผมจะมาพูดคลิปนี้ แล้วก็ก่อนที่ปันปันกับพี่สุมาเคลียร์กันเนี่ย ผมได้ประชุมทีมงานเนี่ยครับ ทีมงานสาวน้อยแพง ศิลปินเมื่อกี้ทุกๆ คนน่ะ แจกคอลัมน์กัน ก็ได้พูดถึงประเด็นนี้กัน ประเด็นเรื่องราวของเคสนี้นะครับ ถือว่าให้เป็นตัวอย่าง เป็นเคสสตัดดี้เลย เคสได้เรียนรู้ว่าเนี่ย ก่อนทุกคนจะพูดอะไร จะทำอะไรให้คิดหลายๆ บ่แม่นคิดหยังสิสักอะไรที่จะพูดก็พูด ก็นี่แหละ เห็นบ่นี่ สุดท้ายแล้วลงเอยจั่งซี้แน่ เจอทัวร์แน่ เจอคอมเมนต์ลบๆ แน่จั่งซี้ แล้วกำลังมาดีก็เลยแบบเสียคะแนนไปจั่งซี้เด้บัดนี้ แม่นบ่ล่ะ ฉะนั้นคือถือว่าแฟนคลับก็ให้โอกาสกันไป ถ้าผิดแล้วยอมรับข้อผิดพลาดตัวเอง พร้อมปรับปรุงแก้ไข เฮาก็ถือว่าให้อภัยกันไปในเรื่อง แล้วก็คิดว่าบ่มีผู้ใดสมบูรณ์แบบ 100% หรอกครับ ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ไม่มีใครที่นะครับ สมบูรณ์แบบ 100% ฉะนั้นคือครับ คนไหนที่ผิดพลาด รู้จักขอโทษขออภัย ปรับปรุงตัวเอง หวังว่าพี่น้องอะคงให้อภัย แล้วก็ลุยงานบัด สร้างสรรค์ผลงานครับ เมื่อวานก็ยังผมไลฟ์สดไปว่าบ่แม่นหัวหน้า โอ้โห หัวหน้าทำแต่งาน หาแต่งานมาให้ลูกน้อง ซั่วสิได้แต่ละงาน สร้างงานสร้างพลังบวก แต่ลูกทีมมาทะเลาะกัน มาฟาดฟันกัน มันบ่ใช่อ่ะ หรือถ้าคิดว่าเจ้าของว่าเป็นสมาชิกสาวน้อยแพง แล้วหัวหน้าบอกไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ใช่ว่าควบคุมไม่ได้ บอกไม่ได้ ฉะนั้นก็คือบ่แม่นสมาชิกสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมในคลิปนี้ ฝากนำครับท้ายคลิปครับ พี่น้องครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มครับ วันที่ 18 นี้อีกมื้อสองมื้อนี่ครับ นี่กลุ่มปิดไลฟ์แรกหลังจากที่เราปิดฤดูกาลนะครับ ศิลปินรับเชิญครับเนี่ย นกพงศกร บอสนก บอสนุ อ๊ะอาย แล้วก็น้องคอปเตอร์ครับ แล้วก็ศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ ศิลปินสาวน้อยแพงครับ มาฟังเพชรชาวดินครับ เพชรชาวดินเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อครับ ฝากพี่น้องซอยสนับสนุนครับ อีหล่าจัดไปหลายเพลงอยู่ครับ เข้ากลุ่มได้เลยครับ ด้วยความฮัก ด้วยความคิดฮอดครับ แล้วก็คายอ้อบัตร 69 บาทเท่านั้น มื้อนี้วันเสาร์นี่ วันหยุด มื้ออื่นก็วันหยุด วันอาทิตย์ พี่น้องครับ ไปเบิ่งคายอ้อกันครับ ใกล้แล้ว ตอนนี้ใกล้แล้วครับ ดันให้ฮอด ให้เสี่ยนนท์ได้บวชเลยครับ ใกล้แล้วครับ ให้เสี่ยนนท์ได้โกนหัวบวช ถือว่าเอาบุญนำกันพี่น้องครับ เอา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ เข้ากลุ่มครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่เดิมนะครับ เงื่อนไขเดิม บช. เดิมครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แอปฟ้าเนี่ยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อย่าลืมไปเบิ่งหนังคายอ้อ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนำกัน ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นความรู้สึกของทางด้านผู้บริหารนะคะ ที่ได้ออกมาอัดคลิปพูดถึงประเด็นน้องปันปันแล้วก็พี่สุสายใย ซึ่งจริงๆ แล้วทางด้านผู้บริหารเองเนี่ยก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย และก็ได้ฝากเตือนนะคะ ถึงศิลปินหลายๆ ท่านที่ให้ระวังในเรื่องของคำพูด เพราะสื่อโซเชียลเนี่ยเหมือนดาบสองคมที่เมื่อไหร่ที่เราพูดออกไปหรือว่าพูดคำใดออกไปแล้วเนี่ย คำที่เราพูดมันจะเป็นนายเราทันที และยิ่งเราเนี่ยเป็นศิลปินนะคะ เป็นคนในวงการ สื่อจับจ้องเราอยู่แล้ว เราต้องวางตัวให้ดี แล้วก็เซฟตัวเองเป็นดีที่สุดค่ะ